เอาละครับ สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ ห่างหายกันไปนานมากนะครับสำหรับหัวข้อของซาโตชิในโปเกมอนภาค Journey ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึง spoil เนื้อเรื่องแต่อย่างใดนะครับ แต่เราจะมาพูดถึง Opening ตัวใหม่ของโปเกมอนภาค Journey นะครับที่ฉายที่ญี่ปุ่น มันก็ยังเป็น spoil อยู่นะ ถ้าเกิดใครอยากหลบก็หลบนะครับ ทางไทยบ้านเราเนี่ยของ True เนี่ยก็อดใจรอกันหน่อยนะฮะ ดังนั้นใครที่ไม่อยากโดน spoil นะครับ แนะนำให้ปิดคลิปนี้นะครับ ผมเตือนแล้วนะฮะ แต่ผมก็คิดว่าคนที่เข้ามาดูขนาดนี้ก็คงจะมาดูกันแหละนะ <laughs> อ่ะโอเค พร้อมแล้ว มา มาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่า เช่นเคยนะฮะ เราก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของ Opening ตัวใหม่นะครับ หรือเรียกกันว่ามโนกันนั่นแหละนะ วันนี้ผมน่าจะอัดยามโนมาระดับหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรมากพอที่จะพูดให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดออกจากคลิปนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆนะครับ จะเชื่อหรือไม่นั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะศรัทธานะครับ แต่อย่าเชื่อผมเลยดีกว่านะครับ คิดว่ามันฟังสนุกๆแล้วกันนะครับ ผมจะคัดในส่วนที่อยากพูดแล้วกันนะครับ และเห็นว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ งั้นตามลำดับเลยนะครับของตัว Opening สิ่งแรกที่ผมจะพูดเลยก็คือ ตรงฉากนี้นะฮะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ซาโตชิใส่อยู่ครับ บอกตรงๆนะครับว่าโคตร service <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะหลายๆคนเนี่ยคือรอดูว่า เอ้ย ไอซาโตชิเนี่ยมันจะใส่ยังไงพร้อมกันสามอันวะ เออ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีพิกาชู มีทั้งเออเคียวไดแม็กซ์ มีทั้งไม้ตายแซด เกงก้าเนี่ยเพิ่งได้มาก็จะมีเคียวไดแม็กซ์นะครับที่ได้จากการกินแม็กซุป แล้วก็มีลูคาริโอที่สามารถใช้ร่างเมกาได้ โอ้โห แม่งเอ้ย อย่างนี้ซาโตชิก็โกงกว่าใครเพื่อนเลยดิ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ เพราะว่าไอ้การแข่งขันกับไซโต้ไอ้รอบรอบก่อนอันเนี้ยมันมีรอบหนึ่งมาประกาศโฆษกเนี่ยเขาพูดชัดเจนนะครับว่าไอ้การแข่งครั้งนี้เนี่ยจะไดแม็กซ์หรือจะเมกาหรือจะใช้ไม้ตายแซดหรือซีมูฟเนี่ยจะสามารถเลือกใช้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ อ้าวถ้าอย่างนั้นซาโตชิก็ต้องเลือกดีๆสิว่าเจอกับใครต้องใช้อะไรก็คงต้องเป็นอย่างนั้น ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนกฎก็ได้ ผมก็แอบหวังอย่างนั้นนะครับ เพราะมันอาจจะมีคู่แข่งบางคนแหละนะครับที่สามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งชิ้น ไอ้แมตช์ที่โฆษกประกาศเนี่ยมันเป็นการแข่งกับไซโต้ที่แข่งกันแบบแค่สามตัวเท่านั้นเอง ถ้าเกิดไอ้แมตช์นั้นเนี่ยมันไม่ limit นะ ซาโตชิเนี่ยแม่งจัดหนักจัดเต็มแน่นอนใช้สามอันก็ยังได้ บอกเลยว่าไซโต้ท้อ <laughs> แต่ถึงในตอนนั้นน่ะเกงก้าเองเนี่ยยังไม่มีเคียวไดแม็กซ์ด้วยซ้ำนะครับ ถึงไม่มีเนี่ยซาโตชิเนี่ยไดแม็กเนี่ยมันจะใช้ตัวไหนก็ได้ครับออกไปสู้ ตอนนั้นเนี่ยมันมีพิกาชู มีเนกิกาไนท์แล้วก็ลูคาริโอ พิกาชูเนี่ยก็ใช้ไม้ตายแซดไป ลูคาริโอก็ใช้เมกาไป เนกิกาไนท์ก็ใช้ไดแม็กซ์ไป ครบแล้วเนอะใช่ปะล่ะ ง่ายตาย แต่ก็ตามบทนะครับ เพื่อความ balance แล้วนะครับ limit ไปก็ดีแล้ว ให้เหลือแค่ หนึ่งต่อหนึ่ง ตอนช่วงท้าย เพราะว่าจะเป็นศึกระหว่างเมกาลูคาริโอกับไคริกี้เคียวไดแม็กนะฮะ มีสิ่งหนึ่งครับที่ผมดูแล้วเนี่ย เรียกว่าดูมั่นใจมากขึ้นนะ ก็คือเนื้อเรื่องของภาค Journey ตอนนี้นะครับ คือซาโตชิเนี่ยโดนปูนะครับ โดนปูมาแบบชัดเจนมากๆครับว่าเองเนี่ยต้องได้ตีกับแชมป์ไร้พ่ายแน่นอนครับ อย่างดันเด้ แดนดี้ หรือรีออนก็แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกนะครับ ซาโตชิเนี่ยไม่น่าไปโดนใครตบก่อนแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะต้องมาเจอกับคนนี้ ถ้าโดนคนอื่นตบลงมาเนี่ยไม่ได้ตีกับแชมเปี้ยนนะครับ บอกเลยครับว่าแฟนๆนี่มีด่าแน่นอน ถ้าเกิดมันเจอกันจริงๆนะครับ มันจะมีความรู้สึกที่ตื่นเต้นระดับหนึ่ง บอกเลยตื่นเต้นระดับหนึ่งแน่นอนนะครับ เพราะสองคนนี้รู้จักกันมานาน ที่สำคัญเนี่ยเขาบิ้วมาตั้งแต่ โอ พี ก่อนๆแล้วนะ เออ มันมีฉากที่พิกาชูเนี่ยสู้กับลิซดอน แล้วก็ โอ พี ตัวใหม่ที่มีฉากที่ลิซดอนเนี่ยสู้กับเมกาลูคาริโอ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ สรุปเองเปลี่ยนคู่ตีแล้วเหรอวะ <laughs> คือเดิมทีเนี่ยพิกาชูลิซดอนเนี่ยมันมันเป็นคู่แรกที่ตีกันนะครับ แต่คงไม่หรอกนะครับ เขาคงแค่อยากจะโปรโมทร่างเมกาเฉยๆแหละนะครับ แต่ในฉากนี้เนี่ยมันทำให้ผมคิดได้อย่างหนึ่งนะครับ หลายๆคนก็คงคิดแบบนั้นนะครับ คือมันเคยเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวจริงๆครับ คือฉากตอนเอ่อ opening ของ Sun Moon นะครับ เป็นฉากที่คู่คุยเนี่ยมองลงมาที่ stadium ตอนที่แข่งลีกนะครับ จริงๆฉากนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนคำใบ้เล็กๆนะครับ แต่ว่าเราไม่สังเกตขนาดนั้น ตอนผมดูผมก็ไม่สังเกต เราไม่คิดว่าจะเป็นคู่สุดท้ายที่ battle กันในตอนท้ายของ series นะครับ ซึ่งมันไม่น่าจะอิงจากจากเกมหลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเกมหลักเนี่ยในภาค Sun Moon เนี่ยเราสู้กับคู่คุยใช่ป่ะล่ะ ซึ่งเป็นฉากนั้นน่ะมันเป็นฉากในสนามมันตัวเล็กๆครับ ถ้าเกิดใครสังเกตจะเป็นฉากกาโอกาเอ็นเนี่ยตีกับพิกาชูอยู่นะครับ แล้วก็นึกออกอีกฉากหนึ่งฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่หลายๆคนเป็นแฟนโปเกมอนเนี่ยหยิบยกมาเยอะมากนะครับ เป็นฉากที่ทำมุมเดียวกันกับโปเกมอน Special เอ็ม วี นะครับของ Acacia นะครับ เป็นฉากที่ตัวเอกเนี่ยตัวละครชายมาซารุและตัวละครหญิงยูรินะครับ เป็นฉากปะทะกันนะครับ แน่นอนครับว่ามันตามเนื้อเรื่องครับ เพราะว่าตัวเอกเนี่ยได้แชมป์นะครับ ชนะเลออนไปนะครับ แหม่คิดมากไปได้ <laughs> คือจริงๆผมก็คิดอย่างนี้เหมือนกันนะ คือเขาอาจจะใส่มาแบบเออให้มันดูคึกคักไปงั้นแหละ แต่ฉากมันเท่มากนะ พูดจริงโคตรเท่ เออ งั้นเรากลับมาที่นี่ครับ ไอเทมสามชิ้นนี้กันต่อนะครับ ถ้าเอาแบบจัดหนักๆจัดเต็มนะ แข่งระดับโลกทั้งทีนะครับ แม่งต้องใช้ให้หมดเว้ย ถึงแม่งจะสนุก พวกเราเนี่ยอยากดูอยู่แล้วใช่ปะล่ะ เออ แต่ซาโตชิเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบมากๆครับในเรื่องของไอเทมสามอันนี้ แต่ถ้าแชมป์คนนี้เนี่ยมีเหมือนกันล่ะ อืม อันนี้ก็อีกเรื่องแล้วกันนะครับ อันนี้ค่อยว่ากัน <laughs> แค่พูดเฉยๆนะครับ โอเค นี่เป็นแค่ภาพเดียวเนี่ยผมลอกไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาต่อที่ฉากต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวละครหลักในตอนนี้ครับ ในทีมครับ หกตัวครับ อย่างที่เห็นในภาพ เป็นไปตามที่เคยเล่านะครับว่าซาโตชิไม่มีทางจะมีโปเกมอนตัวที่เจ็ดครับ เพราะว่าทุกอย่างมันน่าจะลงตัวหมดแล้วนะครับ แล้วมันเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วด้วยนะครับในตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยซาโตชิเนี่ยอยู่ในอันดับที่สิบห้าครับ ตอนนี้นะ ตอนที่ผมเล่านะ จากนั้นเนี่ยฉากต่อไปเนี่ยมันคือฉากช่วงของช่วงโชว์ของนะของแต่ละตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าแข่งขันกันแบบจัดเต็มจริงๆเนี่ยตำแหน่งของเคียวไดแม็กซ์เนี่ยจะไปตกอยู่ที่เกงก้าแน่นอนแล้วว่าเป็นเกงก้าเคียวไดแม็กซ์นะครับ เพราะว่าพิกาชูเนี่ยเขาเลือกได้สองอย่างใช่ไหมล่ะดังนั้นน่ะเขาเลือกเอาพิกาชูเนี่ยใช้ไม้ตายแซดนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วครับถูกต้องผมว่ามันเหมาะที่สุดแล้วแล้วก็เป็นท่าที่ดูทรงพลังที่สุดสามารถเอาท่านี้เนี่ยชนะมินาโตะได้ด้วยครับมินาโตะประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะจำได้ไหมฮะเออใครดูน่าจะรู้จักนะครับ จากนั้นครับมาดูที่ฉากนี้ครับวนกลับไปที่ฉากของลิสตอนของแชมเปี้ยนนะครับ ผมว่ายังไงยังไงครับไอฉากนี้เนี่ย พิกาชูครับจะต้องเป็นคนปิดเกมในการต่อสู้ครั้งนี้ครับไม่น่าใช่ลูคาริโอแน่นอนเพราะพิกาชูเนี่ยคือตัวละครหลักที่คู่กับซาโตชิมาตลอดนะครับแล้วก็พัฒนาการของลูคาริโอเนี่ย ผมเห็นว่ามันต้องมีประสบการณ์มากกว่านี้อ่ะ สเกลพลังเขาไม่ได้ over หรือ โอ พี ขนาดนั้นน่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการแปลงร่างเมกาเนี่ยพละกำลังเนี่ยหรือว่าทุกๆอย่างใน stat เนี่ยมันจะต้องเก่งขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องของเคียวไดแม็กซ์เนี่ยจะมีแค่เอ่อความอึดก็คือ เอช พี แล้วก็พลังโจมตีที่รุนแรงนะครับ พอมันแลกกันปุ๊บเนี่ยคือร่างเมกาเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบที่ว่ามันอยู่คงกระพันนะครับระหว่างนั้นเนี่ยคือคาริกี้ผมว่าคาริกี้โดนมาเยอะมากนะแต่คาริกี้เนี่ยยังยืนได้คือยืนได้ประมาณสองรอบและเมกาลูคาริโอเนี่ยแม่งหน้าเหวอประมาณสองรอบคือแบบเฮ้ยเอ็งยังไม่ล้มอีกเหรอแต่ครั้งที่สองเนี่ยสุดท้ายคาริกี้ก็ล้มลงนะครับ อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้ว่าไอเนี่ยคือเป็นแมตช์ที่สำคัญคือไซโต้เนี่ยก็เป็นคู่แข่งคนหนึ่งที่ซาโตชิยอมรับและไซโต้ก็อยู่ในอันดับที่สูงกว่าซาโตชิในตอนนั้นด้วยนะครับก็ คือแค่คาริกี้ยังหอบกินขนาดนี้ครับคนอื่นจะขนาดไหนก็คือต้องเก่งให้มากกว่านี้แหมถ้าเกิดบทจะให้สู้สูสีมันก็ต้องอย่างนี้นะอืม จุดสำคัญของแมตช์นี้รู้ไหมครับมันคืออะไรคือการโจมตีครั้งสุดท้ายครับของเมกาลูคาริโอคือโจมตีใส่เนี่ยมีออร่านะครับออกมารอบๆตัวของเมกาลูคาริโอครับเฮ้ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าการทำอะไรแบบนี้เนี่ยทำให้เรานึกถึงใครครับนึกถึงกบครับเกโคกะครับที่โจมตีอะไรไปเนี่ยก็จะออกท่าเหมือนกันจะบอกว่าเฮ้ยมันจะมีเมกาลูคาริโอร่าง synchro เหรอเอ้ยไม่ไม่ไม่มันจะดู โอ พี เกินไปหน่อยมั้งคงไม่น่าใช่หรอกเพราะว่าจังหวะแบบนี้เนี่ยซาโตชิเองเนี่ยก็เคยใช้กับตอนสู้กับคู่คุยเหมือนกันแบบว่ารู้สึกอันเนี้ยจะติดตาสุดๆแล้วนะเพราะตอนออกท่าเนี่ยพิกาชูเนี่ยก็ทำท่าเหมือนกันกับซาโตชิครับแต่พิกาชูเนี่ยไม่ได้มีออร่านะครับอันนี้เนี่ยเพิ่งโผล่มาเลยก็ว่าได้ครับสำหรับตอนนี้นะครับที่ทำอะไรแบบนี้ ก็ต้องรอดูกันครับในแมตช์ถัดไปว่าเมกาลูคาริโอเนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้อีกเปล่านะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพลังออร่าของซาโตชิเนี่ย ยังดูไม่ค่อยถูกใช้แบบจ๋าๆหรือว่าเปิดเผยขนาดนั้นนะครับยังไม่มีใครรู้เลยมั้งน่ะ <laughs> เออถ้าเกิดเราเทียบกับไอ้หนูเหลืองไอ้ตัวเนี้ยที่แม่งฆ่ามากี่ภูมิภาคก็ไม่รู้แล้วแม่งและแม่งซัดโปเกมอนสเกลสูงๆไปกี่ตัวยังไงหนูเหลืองเจ๋งกว่านะครับและตอนนี้สถิติค่อนข้างดีด้วย และยิ่งพิกาชูเนี่ยสามารถใช้ไม้ตายแซดได้ครับและยิ่งไปดูครับตอนที่สู้กับคุคุยนะครับที่สู้กับคาปูคุยโคเนี่ยที่เป็นคาปูคุยโคร่างใหญ่ร่าง guardian ตัวใหญ่จำได้ป่ะ ลองเปลี่ยนมุมจากคาปูคุยโคเนี่ยเป็นลิซดอนเคียวไดแม็กดูครับตัวใหญ่เหมือนกัน ฉากแบบนี้ครับจะซ้ำรอยไหมก็รอดูเอาละกันครับ มันมันเท่นะฉากแบบนี้มันเท่ ต่อไปครับเป็นฉากของโกแล้วก็โปรเจกต์มิว ไอ้ตั้งแต่ที่มันมีภารกิจนี้งอกเงยขึ้นมาเนี่ยอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมว่ามีแววอะ มีแววว่าโกเนี่ยน่าจะไม่ได้ไปต่อในภาคต่อไป ถ้าจบภาคเจอร์นี่ครับน่าจะไปอยู่กับกลุ่มนี้แน่นอน จากที่ดูมาเนี่ยนะขนาดภาพอะที่มันแคปอะมันยังค่อนข้างเลือนลางเลยแบบจับภาพไม่ค่อยชัดอะ แล้วโปรเจกต์นี้เนี่ยมันยังมีพวกเรจิตัวอื่นๆอยู่นะครับอาจจะต้องมีการปะทะแล้วจำนวนตอนเนี่ยผมว่ามันก็ใกล้จะจบแล้วสำหรับภาคนี้นะครับภาค Journey ถ้ามันจะขึ้นภาคต่อไปเนี่ยแล้วไอ้โปรเจกต์นี้เนี่ยมันยังไม่เสร็จยังไม่เจอมิวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ายังไงโกเนี่ยก็ต้องการจับมิวอยู่ดีนะครับแล้วก็ skill การจับของโกเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับและเขาค้นหามิวให้ก็แค่ใช้ skill ของโกเนี่ยเข้าไปจับถ้ามันยังไม่จบในภาคนี้ก็นะ <laughs> เออก็ต้องแยกตัวออกไปจากซาโตชิแน่ๆผมคิดว่าอย่างนั้นแล้วดูนะครับจากที่ภาพมันขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมีเรจิครบทุกตัวนะครับก็มันก็ต้องมีเจอนะน่าจะครบทุกตัวนะครับแล้วมิวเนี่ยเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างหายากอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับมันจะจบง่ายๆก็ไม่น่าใช่นะครับยกเว้นว่าจะไปขึ้นภาคใหม่แล้วแบบอยากจะจับเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะว่ามันขึ้นภูมิภาคใหม่แล้วโกเนี่ยอยากได้โปเกมอนทุกตัวอยู่แล้วอันนี้ก็ก็ได้อยู่เหมือนกันมิวก็อาจจะเป็นเรื่องหลังอะไรอย่างนี้ ลองดูครับโปรเจกต์มิวมันเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับมิวนะครับแต่เอาเข้าจริงครับผมคิดว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับ มิวทู แน่นอนครับ <laughs> คือสนใจเพราะมิวทูแหละไม่ใช่อะไรหรอก ต่อไปครับเป็นฉากรวมตัวละครครับอันนี้พูดเลยนะผมเสียดายมากเพราะว่าผมยิงไว้ว่าชิเงรุเป็นตัวละครที่เป็นคู่แข่งนะครับน่าจะมาซัดกับซาโตชิแต่ว่าไม่ครับเข้ามาแค่เฉพาะกิจเฉพาะของมิวนะครับ ส่วนอีกฉากหนึ่ง
Nice.
ส่วนฉากนี้ขึ้นมาแบบนี้น่าจะมีโอกาสครับที่จะได้ฉะกับอดีตแชมป์โฮเอ็นนะครับมีความเป็นไปได้ละมั้งนะ <laughs> อีกคนไอริสอืมจะมาแก้มือหรือเปล่าอันนี้ผมคิดว่าไม่เพราะว่าการโผล่รอบนั้นรอบเดียวนะแม่ง impact มากเหมือนกันโอ้โหส่วนฉากนี้บอกเลยครับว่าขายดีครับขายดีคน retweet เยอะมากนะครับน้องมานีนะครับหรือว่าแมรี่นะครับ เนสึนี่ก็ ดูเออ <laughs> ดูมีเอกลักษณ์มากนะครับผมชอบมากเนสึ ถ้ามาอีกรอบเนี่ยไม่น่าจะมี rematch แล้วนะครับ เอาละครับ ต่อไปก็เป็นคู่นี้ฮะ อ่า ผมบอกเลยครับว่าคู่นี้มาจนได้ครับ ยินดีด้วยครับสำหรับแฟน เอ่อ series เอ็กซ์ วาย แซด นะครับ ส่วนอีกคนค่อยว่ากันครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะฮะ <laughs> เก็บไว้ก่อน เอาละครับ ต่อไปครับ นี่คือฉากที่ดีที่สุดผมประทับใจมากที่สุดของ โอ พี นี้ครับ ชินจิครับ คู่แข่งซาโตชิที่เหมาะสมที่สุดคนหนึ่งเลยครับ ใครครับที่ได้ดูคลิปของผมครับ คลิปสิบอันดับโปเกมอนที่กากที่สุดของซาโตชินะครับ จะเจอไอ้ผู้ชายคนนี้เยอะมากครับ <laughs> เขาเป็นคู่แข่งที่แม่งสุดๆว่ะ จะเข้าใจเขาว่าเขามีวีรกรรมอะไรบ้างถ้าเกิดใครดูอนิเมะนะ เออ มันเยอะมากครับ ตั้งแต่ลิงไฟแล้ว โอ้โห ผมชอบมากๆนะ สำหรับชินจินะ ชอบมาก ทั้งบุคลิก แล้วก็สไตล์การ battle แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ผมว่านะ น่าจะมาแค่ตอนสองตอนแหละ แล้วก็กลับนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอาชินจิมาชิงด้วยเนี่ย ก็เป็นไปได้ แต่ไม่น่าเข้า top แปดครับ เพราะว่าตัวละครที่ซาโตชิชนะมาแล้วเนี่ย ไม่ควรจะเอามาสู้จริงจังอีกรอบหนึ่ง ส่วนคนนี้เหรอ เพื่อนโก รอดูแล้วกันครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรดี <laughs> โอเค ต่อไปครับ เข้าสู่ไฮไลท์ของคลิปนี้ครับ กบนินจาครับ เกโคกะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนครับ ไฮกันมากครับ สำหรับฉากนี้ครับ โอ้โห แม่งหลายวิเหลือเกินนะ ไอฉากกบเนี่ย นี่คืออาวุธลับอีกหนึ่งชิ้นครับ ถ้าเกิดไอเทมสามชิ้นนั้น ใช้หมดแล้วครับ กบตัวนี้ครับจะเป็นไม้ตายก้นหีบของซาโตชิอีกอันครับ ผมขอแสดงความยินดีด้วยครับสำหรับคนที่รอคอยเจ้าเกโคกะนะครับ คือทุกคนนะครับคาดหวังว่ามันจะได้เข้าร่วมทีม ถูกต้องปะ และซาโตชิก็จะเอากบเนี่ยไปเตะตูดแชมป์ไร้พ่ายคนนั้น แล้วซาโตชิจะเป็นแชมป์โลก ถูกต้องไหม ใช่ครับ มันควรเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ทุกอย่างมันดูแน่นมากครับในความรู้สึกของผมนะครับ ทีมเนี่ยมันครบหกแล้วครับ จะเอาใครออก เฮ้ยเกโคกะเป็นธาตุน้ำอ่ะ ก็เอาอูโนแล้วก็ออกสิหือ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีทาง ผมว่าไม่ไม่ ทีมนี้บอกเลยครับ ผมพูดจากใจนะครับ ทีมนี้เป็นทีม the best ที่สุดของภาคนี้ และก็ภาคก่อนๆนะครับ จะไม่มีอะไรมาแทนใครได้ทั้งนั้นครับ ที่ผมดูมาทั้งหมดครับ เพราะว่าทุกตัวมีความสำคัญทั้งหมด แต่ทุกวันนี้เนี่ยเรายังไม่เคยเห็นซาโตชิในภาค Journey ครับ ใช้ตัวละครเก่าๆ มาใช้แข่งไต่ rank World เลยครับ และที่สำคัญครับที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าเกโคกะเป็นหนึ่งตัวละครที่ โอ พี มากๆ ผมไม่เถียงแม่งเก่งมากๆ และคนชอบเยอะจัดๆ ถ้าการกลับมาครั้งนี้ของเกโคกะได้เข้าร่วมทีมแข่ง World แล้ว มันแทบจะต้องพูดได้เลยว่าซาโตชิเองห้ามแพ้เลย มันแทบจะปูมาแบบให้ชนะแบบชนะสุดๆอ่ะ เพราะว่าเงื่อนไขของกฎเนี่ย อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าใช้ได้อย่างละอันเท่านั้นนะครับ เกโคกะไม่มีทางที่จะอยู่ในเงื่อนไขสามอันนี้นะครับ ดังนั้นได้เปรียบกว่าคนอื่นแน่นอน ผมไม่ค่อยอยากจะให้เกโคกะเข้าทีมเท่าไหร่นะครับ โดยส่วนตัวตอนนี้นะครับ มันถ้าเกิดมันเข้าเนี่ย มันจะเกิดความคาดหวังสำหรับคนดูไว้สูงมาก แต่ผมไม่ใช่นะ ผมบอกเลยว่าผมอยากให้ซาโตชิแพ้ เพราะผมอยากให้ดันเด้นะครับ หรือว่าลีออนนะครับ เป็นแชมป์ไร้พ่ายต่อครับ เพราะผมอยากให้มันมีจุดสูงสุดที่แบบแม่งเก่งสุดๆอะอยากให้มันมีสักคนหนึ่งไม่อยากโดนโค่นแต่ถ้าเกิดซาโตชิเนี่ย เอากบเข้าทีมแล้วดันแพ้บอกเลยครับว่าเอามาฆ่า <laughs> เอามาฆ่าซาโตชิให้โดนด่ามากขึ้นนะครับและเกโคกะก็เอามาฆ่าตัวเองด้วยครับเพราะว่าประวัติของมันน่ะมันดูไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่หลายๆคนไม่อยากจะจำนะครับเพราะรอบที่แล้วเนี่ยมันช่วยได้แชมป์ใช่ไหมล่ะในคาร์ลอสลีกถ้ามันมาอีกแล้วแม่งแพ้อีกนะจบอ่ะบอกเลยจบ แต่ยังไงก็ตามครับถ้ามันเข้าทีมเนี่ย เน้นนะครับว่าถ้านะถ้าโอกาสชนะของมันเนี่ยสูงมากๆเลยนะซ้อมรับรางวัลได้เลยบอกเลยไม่ต้องแข่งอ่ะซ้อมรับรางวัลได้เลยอีกอย่างเนี่ยถ้ามันโผล่มาเนี่ยแล้วมันมีประสบการณ์ที่มากขึ้น level up มากขึ้นไหมไม่รู้แต่ตัวที่อยู่ในทีมเนี่ยจะโดนเบียดบทมากน้อยแค่ไหนอันเนี้ยต้องรอดู แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ผมคิดเฉยๆนะ จะให้หายคิดถึงตอนนึงหรือสองตอนก็โอเคนะไม่ว่ากันแต่ถ้ามันกลับมาครั้งนึงเนี่ยมันต้องมีครั้งต่อไปแน่นอนครับ <laughs> มีหนึ่งตอนต้องมีสองตอนเว้ยเพราะว่าเรตติ้งมันต้องดีก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของเกโคกะนะครับเอาล่ะต่อไปผมขอแถมหน่อยแล้วกันนะครับเรื่องของเซเลน่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับ opening แล้วอันเนี้ย หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยแม่งชิตรอนมาแล้วยูเรก้ามาแล้วเกโคกะมาแล้วอ่ะภูนิจังไม่ต้องมาอ่ะ มันเหลือคนเดียวแล้วเพื่อนร่วมทีมเซเลน่าจะมีโอกาสกลับมาไหมเพราะเพื่อนเนี่ยมาครบหมดแล้ว ผมคิดว่าไม่ไม่น่ามาเอาเหตุผลจริงๆก่อนไหมฮะเหตุผลจริงๆเนี่ยมันก็คือว่าคนพากย์เสียงเซเลน่าเนี่ยเขาลาวงการไปแล้วครับจะกลับมาพากย์ไหมหรือจะมีคนอื่นมาพากย์แทนอันนี้ไม่ทราบครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสิ่งที่ผมคิดแต่เซเลน่า ไม่ได้มี Impact ขนาดนั้นครับไม่ได้มี Impact กับการที่ซาโตชิจะ battle การแข่ง World เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆหายคิดถึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยเข้ามา inbox มาหาผมบ่อยมากว่าเมื่อไหร่พี่จะทำนะครับหลายคนเนี่ยชอบฟังมากๆครับฟัง spoil นะแต่นานๆทีนะครับอย่าฟังบ่อยครับไปรอดูของ True กันดีกว่านะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าถ้ามีโอกาสขอประเด็นที่น่าสนใจนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ